ขณะที่เราเห็นตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด -19 ทะลุ 7,000 วันนี้ และมีผู้เสียชีวิตทำนิวไฮนะครับถึง 75 ราย สังคมตั้งคำถามครับว่าตัวเลขนี้เป็นตัวเลขที่แท้จริงหรือไม่ จริงๆมีเยอะกว่านี้หรือเปล่า แล้ววันวันหนึ่งเนี่ยประเทศไทยตรวจหาเชื้อโควิด -19 เท่าไหร่กันแน่ ทีมข่าวโมโน29พยายามสอบถามไปที่กรมควบคุมโรคคำตอบที่ได้มาทำให้เราถึงกับอึ้งนะครับ เจ้าหน้าที่ตอบว่ายังไงไปฟังชัดๆครับ
อ๋อก็คือข้อมูลนี้ก็คือไม่สามารถเผยแพร่ให้ประชาชนทราบได้ใช่ไหมคะว่าวันหนึ่งเราตรวจโควิดประมาณกี่คนถึงได้มียอดออกมาประมาณ 6,000 7,000 คนที่ติดเชื้อค่ะ
ค่ะ แล้วมันก็มีข้อมูลส่วนหนึ่งอะค่ะ ที่เผยแพร่อยู่หน้าเว็บไซต์ของกรมควบคุมโรคอะค่ะ ก็มีบางส่วน แต่ว่าถ้าเกิดจะขอลึกกว่านั้น ก็ต้องทำหนังสือมาค่ะพี่
ข้อมูลที่ว่าตรวจวันหนึ่งกี่รายเนี่ยค่ะก็คือข้อมูลถือว่าลึกไหมคะ
อันนี้ก็
นี่แหละครับชัดเจนนะฮะเจ้าหน้าที่บอกว่าเปิดเผยไม่ได้ต้องทำหนังสือมาค่ะนี่เป็นคลิปเสียงที่ทีมข่าวโมโน29พยายามติดต่อไปยังกองระบาดวิทยากรมควบคุมโรคเพื่อสอบถามถึงข้อมูลตัวเลขการตรวจหาเชื้อโควิด -19 นะครับว่าตรวจวันหนึ่งเนี่ยเท่าไหร่คำถามง่ายๆนี้ต้องติดต่อไปถึง3ช่องทาง3หมายเลขด้วยกันโยนกันไปโยนกันมาบอกว่าไม่ได้มีหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ก่อนที่เจ้าหน้าที่ปลายสายจะตอบคำถามตามที่คุณผู้ชมได้ยินนี่แหละครับบอกว่าไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลให้แก่บุคคลภายนอกได้ ถ้าอยากจะรู้เนี่ยต้องทำหนังสือถึงอธิบดีกรมควบคุมโรคเท่านั้น อ้างว่าถ้าเป็นข้อมูลเชิงลึกเนี่ยต้องทำหนังสือคำถามก็คือทั้งที่ตัวเลขการตรวจคัดกรองรายวันแบบนี้ควรจะเป็นตัวเลขที่สามารถเปิดเผยได้หรือไม่ทำไมคนไทยถึงไม่ควรรู้ถ้าไม่มีอะไรจะปิดบังควรจะใส่ในอินโฟกราฟิกรายวันเลยไม่ดีหรือประชาชนจะได้รู้ถึงการทำงานของเจ้าหน้าที่ คุณผู้ชมลองพิจารณาดูนะครับไม่ได้ถามว่าแต่ละที่ตรวจเท่าไหร่ถามแค่ว่าโดยรวมเนี่ยตรวจเท่าไหร่ข้อมูลแค่นี้ทำไมเข้าถึงยากจัง วันนี้เรามีผู้ติดเชื้อโควิด -19 สูงถึง 7,058 รายและมีผู้เสียชีวิตอย่างที่บอกนะครับทำนิวไฮ 75 รายครับ